สวัสดีครับ อืม เดี๋ยว ตอนนี้ที่อะไร เดี๋ยวสับสนอีก ชอบจะงงง อ้าวตอนที่สามสิบสาม ตอนที่สามสิบสามครับ อ่า อันนี้ไม่งงแล้ว นะสามสิบสาม ก็ คราวที่แล้วก็อารัมภบทในเรื่องแบบเรือไปเยอะ ท้ายเรือเมิร์กเรืออะไรตาอะไรไม่ว่าท้ายไม่มันทีนี้เรามาเปรียบเทียบว่าถ้าจะเป็นท้ายเรือของ เรือประมงเรือตังเกเรือทุกชนิดนะครับท้ายเรือเนี่ย มันจะเป็นบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ ของแต่ละลำ ส่วนหัวก็ไม่เท่าไหร่ส่วนเรือเรือนจะเป็นตัวหัวป้าน หัวป้านหัวทอดหัวตั้ง อันนี้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำในเรื่องเรือประมงเก่าๆสมัยอาจารย์เพิ่งเกิดอะไรเงี้ย เมื่อ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สองพันสี่ร้อย แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด มันมีลูกเก่าๆอยู่ นะว่าเรือสมัยใหม่ เพราะทำไมถึงอาจารย์จะรู้ว่า เรือลำนี้ตั้ง สร้างเมื่อพศอะไรต่อพศอะไร สมัยก่อนนี้เขาจะมีการตีทะเบียนเรือ การตีทะเบียนเรือก็คือเขาสลัก สลัก ตัวเลขเลยพศอะไรตาอะไรพศขึ้นกี่ค่ำหมายก่อนก็มีบอกหมดตรงที่ หัวโขนเรือเนี่ยโขนที่ใต้กันที่ใกล้ที่เขาเรียกว่าหลังโขนหลังโขน อ่าหลังโขนหลังโขนก็อยู่ในตัวเรือเราเข้ามาแล้วก็อยู่ที่ อ่าตีนโขนเลยนะฮะตรงที่อ่าตรงหมอนหมอนหัวเข้าไปปะนั่นแหละ ตรงนั้นเวลาเราจะไปลื้อเรือเนี่ยจะดูเรือตรงนั้นแหละครับพศอะไรแต่อะไรเขาจะบอกหมดคือเขาจะตีตรงนั้นทะเบียนทะเบียนเรือเขาจะตีตรงนั้น บางลำก็จะใช้เรือใช้แผ่นตะกัว แผ่นตะกัว แผ่นตะกัวก็มีแผ่นทองเหลืองก็มีปะ อ่าปะนะฮะ ปะติดไว้ก็สวยดีอ่าครับที่ผมไม่รู้เพราะว่าพศอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็เรือสมัยเก่าเนี่ยจะใช้ตีทะเบียนอย่างนั้นนะครับ นะ ทีนี้เราก็มานั่งคุยอะไรเรามาคุยถึงเรื่องอะไรเขียนแบบแปลนออกแบบแปลนเนี่ย ก็มันไม่มีได้ทีนึงตอนนึงไปหน่อยไปหน่อยจะไปรวดเร็วไม่ได้เดี๋ยวลืมนะได้ทีละหน่อยก็ดีเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามา มาเรียนก็มาคุยกับอาจารย์สนุกสนุกสนุกดี อ่า อย่าไม่เครียดตึงเครียดกับมัน อะไรว่าเราถึงเรียกว่าเรือตรงนี้เห็นไหมคราวที่แล้วเราพูดถึงเรือเนี่ยท้ายเรือนะแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย เนี่ยท้ายเรือของไอเรือเมิร์กเนี่ยมันแต่ละอย่างแต่ละอย่างใช่ไหมอ่าเรือเห็นเรือนะพวกนี้มันก็ไปคนละอย่างเนี่ยหัวเรือท้ายเรือหัวเรือก็ไปอย่างหัวเรือไททานิกนี่ไปอย่างหัวเรือไททาเนียก็ไปอย่างอะไรเงี้ยนะแล้วแต่มันแล้วแต่ว่า เขาจะสร้างมารูปไหนการออกแบบนี่สำสำคัญมากทีนี้ออกแบบเรือไม้นี่เนี่ยนี่แหละสำคัญเหมือนกันเวลาเราสร้างกงตัวกลางอะไรเงี้ย ทีนี้อาจารย์จะมาคุยถึงเรื่องไอ้ ไอ้นี่ การสร้างกง สร้างกง เอาสร้างกงตัวแรกนะสร้างกงตัวแรกก่อน สร้างกงตัวแรก ตัวแรกก็คือหมายความว่าตัวอ้าวตัวแรกสร้างไปแล้ว ตัวแรกสร้างไปแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวสูงเนี่ย ตัวแรกตัวแรกมันสร้างไปแล้ว นะ ตัวแรกมันสร้างไปแล้ว นี่ตัวแรก ตัวแรก นี่ เราก็จะมาทำตัวที่เจ็ด นะตัวนี้อาจารย์จะทำตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ดเลย ตัวที่เจ็ดคือตัวนี้ นะตัวที่เจ็ดคือตัวนี้ ตัวที่เจ็ด เพราะมันมันท่านหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยมันโหมันทียิบเอาตัวที่เจ็ดเลยเอาตัวที่เจ็ดปุ๊บนี่ เราจะลากกันมาตัวที่เจ็ดเป็นตัวไหนวิ่งกันมาตัวนี้ชนกัน เพื่อว่าให้ตัวนี้มันชนกันให้รู้เรื่องว่าตัวนี้ตัวเจ็ด นี่ตัวนี้ตัวเจ็ด นะ อ่าตัวนี้ตัวที่เจ็ด ขั้นแรกทำไง ขั้นแรกก็ เอาความสูงขึ้นมาก่อน เอาความสูงตั้งมาก่อน นะ ความสูง ตั้งมาพัวเลย ความสูงมาวัดตรงไง มาวัดตรงนี้ความสูงอ่ะปึ๊บ นี่ เราไม่ต้องเอาถึงกระดูกงูนะไอ้กระดูกงูส่วนอยู่ล่าง ไอ้กระดูกงูเนี่ยมันอยู่ส่วนล่างเราเอาเฉพาะกรงในบนเนี่ยนะปั๊บตัวที่เจ็ด ปั๊บตัวที่เจ็ดเนี่ย อ่า โอเค ทำช้าๆทีละขั้นตอน นะ มันต้องรีบร้อน ตรงนี้ มาตัวนี้เลยลงมา ปึ๊บนี่ นี่ก็คืออ้าวเดี๋ยวตั้งอันนี้ก่อน ขีดเส้นพิกัดก่อน ตัวตัวแล้วเดี๋ยวสุดท้ายมันจะอยู่ในวงเดียวกันหมดอะนะอ่า อยู่วงเดียวกันหมดอะนะ อ้าว ตัวที่อ่า โอ้ย มา อืม เออตัวนี้เอามาไงดีเนี่ย อ๋อใช่ถูกต้อง ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวคล้องอืม อืม นี่ไม่เอาปั๊บ เราดึงมาเลยนี่ นี่ตัวนี้ นะตัวนี้ตัวนี้ปึ๊บ อ้าวละโอเค สับสนไม่สับสน อืมสับสนปั๊บ อืม อ้าวโอเค นะเราได้แล้ว เราได้ความสูงนะ ความสูงของเรือเนี่ยก็คือเอามาจากตัวนี้ไง นะ เอามาจากตัวนี้อืมจากตัวนี้ความสูงอะนี่ จากตัวนี้หนึ่งนี่ตัวที่เจ็ดเนี่ย ลงมาล่างเนี่ยเห็นไหมอันนี้นี่คือความสูงอ่ะได้ละเอาทีเดียวเส้นแล้วไม่งง นะ ความสูงตัวนี้ได้มาแล้ว ความสูง ก็ความสูงพอดึงมาพอเรายิงมาถึงตัวเรือปุ๊บ คือตรงไหน นี่ตรงนี้ นี่เลยตัวนี้ปุ๊บ นะเอาทีละตัวปุ๊บ อ้าวนี่ ตัวนี้คือตัวนี้ นี่ความความสูงตัวเรือ ความสูง ที่เราจะวาดแบบเนี่ยที่เราจะวาดแบบเนี่ย นะตัวเรือ ตัวนี้ตัวนี้คืออะไร ก็คือเส้นทางน้ำไง เส้นทางน้ำปึ๊บเราดึงเข้าไปเนี่ยเส้นทางน้ำอ้าวดึงเข้าไปปึ๊บเส้นทางน้ำดึงเข้าไป เห็นไหมเนี่ยเส้นทางน้ำ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเส้นทางน้ำเนี่ยเนี่ยที่เราดึงนะปึ๊บ อ่าเส้นทางน้ำ อ้าวเราได้ละ ฮะ เราได้ใช่ไหม เส้นทางน้ำ ปึ๊บ คือเส้นสูงแล้วตัวนี้เส้นดำ อ้าว ทีนี้พอได้แล้วเราก็เอามาความความฟ้าง แล้วก็มาหาความฟ้าง ความฟ้างเรือ นี่คือความฟ้าง อ่าความฟ้างความฟ้างแล้วก็วัดแค่ข้างเดียวแค่ข้างเดียวอ้าวไปเก้านาทีแล้ว นะอ้าว ว่างข้างเดียวนี่ปุ๊บอันนี้เลยความฟ้างจากริมเลย มาหานี่นี่ความฟ้าง นะเอามาเอามา ปุ๊บกดปุ๊บโอเค เอาไม่ทันละไป เอาไป ช็อตหน้านะ อ่าจะได้คุยกันนานๆนะ อ่าคุยกันนานๆไว้ก่อน เอามาเดี๋ยวพิตีลังกาก่อนไปตีลังกาก่อน ปึ้งอ่าโอเค แล้วไปช็อตหน้าก่อนนะ ก็ หมายความว่า อืม อ่า อ้าวพอ